ยายต้มกระดูกอ่อนนะทุกคน ก่อนจะต้มก็คือเอาน้ำใส่ขึ้นไป แล้วแต่กระดูกมากกระดูกน้อยนะ ของยายใส่น้ำขนาดนี้ แล้วก็กระเทียมกลีบใหญ่6 กีบ รากผักชี5 ราก รากใหญ่หน่อยนะ แล้วก็ พริกไทยซองละ5 บาทหมดซองเลยนะทุกคน แล้วยายก็ตั้งไฟ พอน้ำเดือดก็เอากระดูกหมูใส่ กระดูกหมูใส่แล้วยายก็ตุ๋นไปสักพักแล้วนะ ตุ๋นไปสักพักหนึ่งแล้ว แล้วยายก็ มาเอาไชโป๊เอ้ยไชเท้ากับเห็ดหอมใส่นะทุกคน แล้วเดี๋ยวก็ จะตุ๋นไปจนกว่า ผักจะเปื่อย กระดูกอะโอเคแล้ว เพราะว่ายายตุ๋นสัก20 นาทีได้แล้วกระดูกนะ แล้วยายก็เอาผักใส่ แล้วเดี๋ยวมาตุ๋น ตุ๋นอ่อนๆ ไฟอ่อนๆ อีกสักพักหนึ่ง แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะทุกคน รสชาติยายก็ปรุงมีเกลือ มีซอสฝาเขียว แล้วก็ชูรส แค่นี้นะทุกคน แล้วก็เห็ดหอม มาเดี๋ยวเรามาดู อีกสักพักหนึ่ง ยายจะเคี่ยวไปอีกสักพักหนึ่ง เสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือใส่ผักชี เรียบร้อยแล้วนะทุกคน กระดูกหมู เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ลูกชายซื้อกระดูกอ่อนมาให้ยายต้ม แม่ต้มกิน บอกให้แม่ต้มกิน เขาจะรีบกลับไปทำงานก็เลยให้แม่ต้มไว้ มากินด้วยกันทุกคน